สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วจ้าวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวค่ะนึกอยากกินก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าอีนางบ่มีเครื่องก๋วยเตี๋ยวค่ะ บ่มีอันผงก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปแม่ก็เลยกินเป็นแบบแห้งเอา <laughs> ใส่หมูขาหมูก๋วยเตี๋ยวขาหมู จะกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก็บ่มีพี่น้อง ลูกชิ้นก็บ่มีถั่วงอกก็บ่มี ได้ใส่เป็นกะหล่ำปีเอา ขาหมูที่แม่ยายต้มเมื่อวานเนี่ย ขาหมูเค็ม เตี๋ยวแห้งเส้นจันทร์ เพิ่งเลิกงานกลับมาพี่น้อง ปรุงกัน น้ำส้ม พริกเนี่ยจะได้ไปซื้อใหม่อยู่พริก เหม็นคิ้วคักค่ะ แต่ก็ต้องกินค่ะ เพราะว่าบ่มีพริกผง อยากกินเผ็ดๆจ้ะ มาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวกันอีนางพี่น้อง เอ้ยฉุนพริกคัก ฉุนแสบจมูกเลยไหม <coughs> ขอโทษขออภัย มันฉุนคักพริก พาพี่น้องมากินเลี้ยงฉลองอัน ได้รับเงิน YouTube พี่น้อง อีนางได้รับเงิน YouTube แล้วดีใจดีใจดีใจ <laughs> ความพยายามไม่เคยทำให้ใครผิดหวังจริงพี่น้อง เตี๋ยวแห้ง เตี๋ยวแห้ง นึกอยากไหมจ๊ะ เฮ็ดงานอยู่ก็นึกอยาก แซ่บ ตะกี้เนี่ยพ่อใหญ่ตอนที่นางเริ่มเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ที่นางเคยเล่าให้ฟังว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่เห็นด้วยเพิ่นว่าอีนางบ้า เพิ่นบ่เชื่อว่าอีนางสามารถ หาเงินจากคลิปที่นางเฮ็ดได้ แต่พอมามื้อนี้เราเห็นว่าอีนางได้รับเงินอีหลี เราก็ดีใจ เราดีใจแล้วก็บอกให้อีนางเฮ็ดคลิปต่อว่าซั่นพี่น้อง เธอต้องเฮ็ดคลิปอีกหลายๆว่าซั่น กลับไปไทยอีนางจะไปกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวเรือไข่มันคักๆเด้ออีนางมักกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนาะค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เขาว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกับก๋วยเตี๋ยวเรือมันบ่คือกันแม่นบ่พี่น้อง อีนางก็บ่รู้อีนางตอนแรกอีนางคิดว่ามันก็อันเดียวกันนั่นล่ะ เพียงแต่มันมีสองชื่อเรียกแค่นั้นเอง แต่อีนางเบิ่งในอันอินเทอร์เน็ต เพราะว่ามันคนละอย่างกันว่าซั่น ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกับก๋วยเตี๋ยวเรือนะแม่
Alle pilotene som ble oppsagt under pandemien, får jobben tilbake. SAS må spare penger og mener streikevarselet viser en manglende forståelse for den kritiske situasjonen SAS befinner seg i. Da ønsker vi god ettermiddag til nye seere og lyttere. Dette er NRK Nyheter, klokka er 17. Kroka mellom Nato-landet Tyrkia og Nato-søkerlandet Sverige og Finland må løses så fort som mulig, sier Natos generalsekretær. I dag var Jens Stoltenberg i Sverige for samtaler med den svenske statsministeren. Fotballspiller Erling Braut Haaland var offisielt presentert som Manchester City-spiller i dag. Han sier faren Sporting i klubben ble Avgjørende da valget av skulle tas. Spanjoler opplever for tida den varmeste høgsommer på minst 20 år. Flere steder er temperaturen over 1,2 grader høyere enn
แซ่บ
juni måned.
น้ำแดง น้ำแดงเฮลบอย
Mot ei avklaring. NRK kjenner til at grunneierne langs banen er villige til å bla opp over 2 milliarder.
มื้อนี้นางเฮ็ดงานยิ่งยาวเลย7 ชั่วโมงบ่เบรก
Sverige har tatt
เพราะว่า
for å møte Tyrkias krav, det sa general
อีนางกะว่าบ่าย 3อีนางจะพออีนางเลิกงานแล้วอีนางสิย่างไปหาครู ครูประจำชั้นของอีนาง จะไปลาครู ปกติแล้วโรงเรียนอีนางจะต้องหยุดซัมเมอร์วันที่17ก็คือหยุดเรียนก็คือปิดเทอมนั่นแหละพี่น้อง อาทิตย์นี้จะต้องได้เรียน3มื้อจันทร์อังคารพุธแล้วก็ปิดเทอมแต่ว่าอีนางมีงาน อีนางมีงานตลอด ทั้งอาทิตย์เลยอีนางบ่ได้ไปเรียน อีนางก็เลยจะไปลาครู ไปลาครูด้วยตัวเองเนาะค่ะเนาะไปลาครูว่าฉันเฮ็ดงานทั้งอาทิตย์ ฉันบ่ได้มาเรียนเด้อฉันขอหยุดเลยว่าซั่น ครูบอกว่าบ่เป็นหยัง โอเค ปิดเทอม2 เดือน เปิดเทอมแล้วอีนางยังจะได้ไปเรียนอยู่โวสหรือว่าได้เรียนอยู่ดาแลนนี่ยังบ่รู้เนาะค่ะ รอถามครูใหญ่ก่อน มื้อนี้ไปครูใหญ่บ่อยู่
Det ble en kraftig nedgang på Oslo Børs i dag. Hovedindeksen var ned over 3% ved handelsslutt. Nedgangen kommer etter flere nyheter før helga om stigende inflasjon og økte rentenivå. Det er også nedgang på de andre store
มันหมู
i Europa i dag. Den planlagte forlengelsen av T-banen i Oslo, den såkalte Fornebubanen, kan bli berga av et spleiselag. NRK kjenner til at grunneierne langs traseen nå er villige til å
ปวดมือไหม
2,1 milliarder kroner ekstra for at banen skal bli en realitet. Utgiftene knytta til Fornebubanen har økt jevnt og trutt. Etter at den siste milliardsøkningen ble kjent 1. april, har det vært en reell fare for at hele prosjektet vil bli skrinlagt. I mai kom Oslo Arbeiderparti med en rekke krav for å godta videre bygging av banen, blant dem at utbyggere og grunneiere skulle bidra mer. Det er flertall på Stortinget for å øke politikernes godtgjørelse til over 1 million kroner i året. Blant annet Senterpartiet vil sikre flertall for forslaget sammen med
อร่อย
og Frp, også Venstre og KrF er venta å
มื้อนี้ได้19ห้องเฮ็ดงาน แต่เฮ็ดงานสนุกมาก เฮ็ดคนเดียวบ่มีไผมายุ่งยาก <laughs> เฮ็ดแล้วก่อนเวลาด้วยซ้ำ11ห้องนี่ได้ห้องใหญ่ประมาณ4ห้อง5ห้อง ห้องแบบ4ที่นอนเตียงสองชั้นนะ แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดเสร็จเร็ว เพราะว่า มื้อนี้ลูกค้าออกเร็วออกเร็วนำล่ะ พอลูกค้าออกอีนางจะเบิ่งห้องเลยว่า ห้องไหนต้องเฮ็ดก่อนห้องที่ต้องเฮ็ดก่อนก็คือห้องที่ลูกค้าจองเข้ามื้อนี้ อีนางจะไล่ลงไปเลยไล่ห้องเฮ็ดก่อนอีนางจะไปเก็บผ้าปูที่นอนเก็บ ชุดเก่าอ่ะชุดเก่าที่ว่าเราจะต้องเอาออกนะอีนางเก็บออกก่อนเลยทุกห้อง พอเก็บออกเสร็จปุ๊บอีนางก็เข้าไปเฮ็ดทีละห้อง ไว เสร็จตั้งแต่บ่ายโมงพี่น้อง <laughs> โอ้สิเลย
Det vi har sagt er at vi skal se på konseptet tre ting. Det ene er terskelverdier, altså hvor mye man og rusmidler man koster på seg før man blir straff. Det andre er antall møter kommunale oppfølgingsenheter. Og det tredje er å styrke SSC i kommunene, dvs. Si rus- og kriminalitetsforebyggende arbeid. Så det er tre av tingene vi kan være villig til å se på. Og så er det jo sånn i forhandlinger at man må ta, men det er i hvert fall noe av det vi kan være med på, så kan vi være med på å forhandle på. Det er jo urimelig å la en ny regjering få lov til å legge frem sin reform før man får unna forhandle på sin reform. Og det er vi veldig åpne på, men
มื้อนี้เฮ็ดงานดีด
det er viktig at vi faktisk
พลังข้าวไข่เจียวมื้อเช้านี่ที่นางกิน ยิ่งยาวเลยไหมบ่หิวบ่หยังแรงบ่ตกเลย <laughs> เงืด ข้าวไข่เจียว
Si at det er differensiering Arbeiderpartiet har ønska, gitt seg året nylig, men en balanse på hvem er det hvem skal det gjelde mellom helse og justis, det tenker jeg er en fruktbar diskusjon som vi burde ta, og vi tenker debatten òg blir. Stormhus i Berlin har siden tirsdag satt i gang massetesting etter et nytt koronautbrudd. 166 tilfeller er knytta til en bar i den kjente hovedstaden. Barer og nattklubber er igjen stengt i Berlin. Et nytt koronautbrudd blir sporet hit, til utestedet Heaven Supermarket Bar. Nå må alle som bor i Teste seg, og det gjelder rundt 3,5 millioner mennesker, ifølge Reuters. 126 tilfeller blir knyttet til barn i det populære utelivsområdet. Kanskje ikke et høyt smittetall etter internasjonal standard, men i Kina holder fast tradisjonen om null smitte i samfunnet. Nå gjeninnfører myndighetene noen av koronarestriksjonene som de lettet på for kort tid siden.
กินเบิดเลยป่ะ เดี๋ยวนางส่งน้ำแดงกินอีกก่อน อยากกินโค้กอยากกินน้ำแดงกินโค้ก <laughs> เกิดอาการหลายใจพี่น้อง เป๊ปซี่ กินคนเดียวโยกขวดได้ อิ่มพี่น้อง เสร็จแล้วข้าวแลงก็จะไปนอนเบิ่งซีรีส์ประเทศเนี่ย ชีวิตทำงาน บ่มีหยัง บ่มีลูก บ่มีหลานที่จะต้องดูแล มีแต่ผัว ก็เท่ากับตัวคนเดียวแหละพี่น้องคะเพราะว่า ต่างคนต่างดูแล ตัวเอง <laughs> พริกอยู่สิไปหาซื้อพริกผงมาอยู่อันนี้จะถิ่ม มันเผ็ดอยู่คันว่าใส่เยอะๆมันเผ็ดอยู่ แต่ว่ามันขิวขิวขึ้นจมูกเลยพี่น้อง เนี่ยยี่ห้อน่ะ ขิวมาก ฉุน เอออิ่ม ชีวิตบ่มีลูกพี่น้องบ่มีลูกบ่มีหลานก็สำบาย เลิกงานกลับมาเมื่อยๆเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินยามหิว กินเสร็จแล้วก็ไปนอนพักผ่อนตื่นมาก็เฮ็ดงานไปเฮ็ดงาน วันหยุดอยากไปไสก็ไป อยากกินหยังก็กินจั่งซี้น่ะพี่น้องคะ ชีวิตบ่มีลูกมันก็ดี แต่คันมีลูกมันก็ดีอีกอย่างหนึ่งมันเฮ็ดให้เราบ่เหงา อนาคตต่อไปอีนางบ่รู้ดอกค่ะว่า จะมีลูกบ่ ณ เพราะว่าณตอนนี้อีนางคิดว่าชีวิตของอีนางตอนเนี้ยก็คือโอเค อีนางย้านว่าคันว่ามีแล้วอีนางจะเลี้ยงเขาได้บ่ดี เนาะค่ะ อีนางย้านว่าคันมีแล้วจะเลี้ยงเขาได้บ่ดีหั้นนะพี่น้องแล้วมันจะเป็นทุกข์ เป็นทุกข์กับตัวเราใจเราหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าอนาคตข้างหน้าก็บ่รู้อีกล่ะค่ะ มีแต่คนบอกอีนางว่า อายุยังน้อย มีโลดว่าซั้น มีโลดเอาไว้ให้เขาเลี้ยงดูในยามแก่เฒ่าเอาไว้ให้ยามคิดถึง แต่ว่าสังคมฝรั่งค่ะว่ามีลูกกับฝรั่งสังคมฝรั่งเขาก็บ่กลับมาเลี้ยงดูพ่อแม่ดอกพี่น้องค่ะ <laughs> อีหลีเดะเขาโตไผโตมันฝรั่งน่ะบ่คือคนไทย เนาะค่ะ นั่นแหละอนาคตจะเป็นจั่งใดก็ช่าง ชีวิตอีนางตอนนี้ก็คือโอเค perfect เนาะค่ะเนาะ <laughs> คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง อีนาง โอ้ย ช่วงนี้นี่ถามว่าดวงอีนางขึ้นนะ อีนางคิดว่าช่วงนี้ดวงอีนางขึ้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้ดวงอีนางตกแม่นบ่ ตอนนี้ดวงอีนางคิดว่าดวงอีนางขึ้นนะ ได้งาน ได้เงินดี ได้รถ แล้วก็ได้รายได้จากยูทูบเป็นเดือนแรกที่ได้รายได้จากยูทูบพี่น้อง โอ้ย อีนางดีใจหลาย โอ้ยเว้าแล้วสิไห้พี่น้อง อีนางก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันเดะว่าอีนางสิเฮ็ดได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้อีนางเป็นคนที่บ่มีความรับผิดชอบ เฮ็ดอิหยังก็ล้มเหลวเบิดซุอย่าง เฮ็ดงานก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่มีความรับผิดชอบบ่ไปแหน่ขาดแหน่นู่นนี่นั่น พอมาได้ผัวฝรั่ง พออายุมากขึ้น พ่อใหญ่สอนอีนางหลายๆอย่าง แล้วก็ชีวิตที่ผ่านมานี่ ทุกมื้อนี้นี่มันเฮ็ดให้อีนางคิด แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เฮ็ดจั่งใดล่ะ ในเมื่อเราได้ผัวฝรั่งก็จริง แต่ว่าผัวฝรั่งบ่ได้ให้เรา คือ อั่น ผัวบ่แม่นคนรวยอะเว้าง่ายง่ายซะบ่แม่นคนรวย ขนาดนั้นบ่แม่นคนรวยที่จะมาปงมาเปย์ให้เราทุกอย่างก็คือต้องหาเอง ในเมื่อเราอยากได้เรามีความฝันเราก็ต้องไขว่คว้าหาเองเฮ็ดเอาเอง <coughs> ขอโทษขออภัยสำลักน้ำลายเจ้าของ <coughs> นั่นล่ะ คลิปนี้ช่องไอ้ช่องเนี่ย ช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเนี่ย ก่อนที่จะมาเปิดช่องนี่อีนางเปิดมาหลายช่องเด้อีนางเป็นคนที่แบบว่าคันว่าคลิปที่จะเฮ็ดอีหยังก็คือเฮ็ดแบบเฮ็ดหลับหูหลับตาเฮ็ดโดยที่บ่ศึกษาเฮ็ดโดยที่บ่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเฮ็ดพอนึกอยากจะเฮ็ดยูทูบเห็นเขาเฮ็ดยูทูบกัน เห็นเขาได้เงิน เห็นเขารวยกัน ก็อยากเฮ็ด เปิดสองช่องสามช่องพี่น้อง เปิดสองช่องสามช่องคิดว่าจะโอ๊ยก็แค่ถ่ายคลิปลงคลิป มันบ่แม่นอีหยังยากขนาดนั้นเฮ็ดได้อยู่แล้ว บัดทีนี้เฮ็ดได้อยู่ประมาณเดือนกว่าๆอยู่สองช่องสามช่องเนี่ยแหละจำบ่ได้ละเดือนกว่าๆลงตอนแรกลงคลิปซุมื้อลงลงถ่ายลงลงลงถ่ายลงถ่ายคลิปอัปโหลดถ่ายคลิปอัปโหลดขยันมากเลยนะตอนแรก พอบัดทีนี้เหมือนว่าจับปลาหลายมือเลยพี่น้องเปิด ที่จริงเขาให้เปิดทีละคลิป เอ้ยเปิดทีละช่อง เปิดช่องเดียวแล้วก็พยายามเฮ็ดช่องหนึ่งให้มันผ่าน แต่ว่าอีนางนี่เปิดสองช่องสามช่องพี่น้องช่อง YouTube นะ ตอนนั้นน่ะแรกๆเลย ยูทูบบ่พอได้ไปเพจอีกไปเพจ Facebook อีกยามอยากได้เงินน่ะ อยากได้เงินคือเขาน่ะ อยากได้อยากมีคือเขาน่ะตะกี้น่ะ แต่ว่า บ่ศึกษาแล้วก็บ่รู้จักนิสัยเจ้าของน่ะ ว่าเป็นแบบไหนน่ะพี่น้องตอนนั้นน่ะ เปิดโอ้ยพยายามเฮ็ด อันคนเปิดแรกๆคนก็ยังบ่ทันมาติดตามเนาะ เพราะว่าเรายังบ่รู้หลักการแล้วก็ยังบ่รู้คอนเทนต์ว่าเราสิเฮ็ดอิหยังแนวไหน พูดก็ติดๆขัดๆเขินๆอ่องกล้องน่ะพี่น้องเออตะกี้น่ะแรกๆเลยน่ะ บัดทีนี้อัน เพจเนาะเพจ Facebook น่ะ มันจะมีแบบว่าให้เราโปรโมตเพจก็คือให้เราเนี่ยจ่ายเงินเข้าไปโปรโมตเพจแล้วเพจน่ะมันจะเอาคลิปของเราน่ะกระจายออกไป ขึ้นอยู่ที่ว่า เราจะ จ่ายเงินเข้าไปเท่าใดคันว่าจ่ายเงินน้อยมันก็จะกระจายไปหาคนน้อยๆคันว่าจ่ายเงินเข้าไปหลายมันก็จะกระจายออกไปหลายจั่งซี้นะพี่น้อง เออตะกี้นี้นางหลับหูหลับตาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยจ่ายเงินเสียเงินให้กับเพจ YouTube ตั้งว่าเท่าใดเอ้ยบ่แม่นเพจ YouTube เพจ Facebook เพจนะในช่องเพจนะอีนางเบิดเงินที่จ่ายค่าโฆษณาตรงเนี้ยไปหลายๆเพราะว่าจะให้คลิปของอีนางนี่กระจายออกไป แต่ที่ไหนได้ก็ปล่อยหลุด เพราะว่าบ่มีความรับผิดชอบบ่มีความรับผิดชอบท้อ เฮ็ดหลายช่องโพดลงบ่ทัน <laughs> เออ แล้วพอทีนี้ก็นั่นก็ถูกปิดไป ปิดเบิดทุกช่องแล้วก็มาสร้างใหม่เมื่อตอนที่ ต้นปีที่แล้วเดือนกุมภา ต้นปีที่แล้วเดือนกุมภา จนถึงตอนนี้ก็1 ปี 6 เดือนพอดีพี่น้อง เออ ช่องนี่นะเมียฝรั่งบ้านนอกที่นางผัดอดทนลงคลิปซุมื้อ ซุมื้อแต่ บ่ทุกมื้อ100%แต่ก็จะมีตั้งแต่เฮ็ดมาก็จะมีประมาณ2มื้อ3มื้อนี่แหละบ่ได้ที่บ่ได้ลงคลิป ประมาณ2มื้อ3มื้อนี่แหละ นอกนั้นอีนางลงคลิปอีนางลงมื้อละ2คลิป3คลิป บางมื้อก็4คลิป5คลิปก็มี บางมื้อบ่มีเวลาอีหลีก็คลิปหนึ่งอะ เนี่ยช่องเนี่ยอีนางลงเนี่ย1 ปี 6 เดือนเนี่ยมื้อนี้ได้รับเงินแล้วพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องป้องปาย ขอบคุณ FC ทุกคนที่เขามาติดตามรับชม มาพูดคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อีนางเฮ็ดสำเร็จแล้วพี่น้องเคยบ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าชีวิตนี้จะเฮ็ดอิหยังสำเร็จพี่น้อง ตอนนี้อีนางคิดว่าดวงอีนางขึ้นเนาะค่ะเนาะอีนางก็จะ ประคับประคองมันต่อไป คลิปตอนนี้อีนางได้เงินแหละมื้อนี้ได้เงินมื้อแรกเนาะค่ะเนาะเอ้ยพริกติดแข้ว มื้อนี้ได้เงินมื้อแรก คันว่าอีนางบ่หยุดลงคลิป เงินก็จะเข้าสู่เดือน เข้าสู่เดือนสู่เดือนสู่เดือน พี่น้อง เฮ้ย ดีใจ พูดแล้วสิไห้ตื้นตันบ่แม่นหยังเผ็ด <laughs> คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ มื้ออื่นอีนางก็จะตื่นแต่เช้าเดินทางไปเฮ็ดงานอีกคือเก่า พาพี่น้องไปเฮ็ดงานอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย